สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็มา ดูพระ แล้วก็มาให้ความรู้กัน ในทางด้านดูเนื้อพระ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเน้นในการให้ดูพระ ผมจะไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับ ประวัติการเป็นมาการสร้างพระ แล้วก็มีเนื้อพระมีอะไรบ้างแต่จะชี้ให้เป็นบางส่วน นะครับ แต่ละพิมพ์แต่ละอย่าง เพราะผม ได้สะสมพระ ซึ่งเป็นมรดกจาก ปู่ย่าตายายแล้วก็ พ่อ นะทั้งพ่อตัวเองและพ่อทั้งพ่อตา ก็มีพระ ที่ ให้เราสะสมไว้ดูเนื้อดูตัวอย่างได้ แต่ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ 17 นะครับ ที่เรียน วิไลครูพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งผมเกิดที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มาโตที่พิษณุโลก แล้วก็ทำงานที่กำแพงเพชรบรรจุเป็นครู ครั้งแรกแล้วก็มา ได้ ครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองอยู่ใกล้ตัวเมือง4 กิโล นะครับ อยู่4 เลนนะครับตอนนี้มีเสียงรถอะไรก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งมีเสียงรบกวน ครับ แล้วก็ข้างบ้านก็ ชิดติดกันยาวตลอดเลยนะครับทั้งสองฝั่ง ครับเดี๋ยวมาชมพระที่ผมจะให้ชมแล้วก็จะแนะนำในการดู เนื้อดูผิว นะครับ ก็มีตัวอย่างพระเนี่ยฮะอันนี้จะเป็นพระเนื้อสำริดนะครับ ตั้งแต่สมัย ปู่พ่อก็เลยได้สะสมไว้ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ และการกล้องส่องพระสยาม กับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คลิปนี้ก็มาชมพระ ต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเนื้อทองสำริด พระยุคนี้ก็ น่าจะเป็นสมัยล้านนานะครับ เดี๋ยวมาชมนะฮะทำไมถึงเป็น เนื้อทองสำริดเดี๋ยวดู หน้าตักก่อนนะครับ องค์นี้ หน้าตัก3 เซนหรือ1 นิ้วก็อีก1 กระเบียด ความสูงก็2 นิ้วหรือ5 เซนนะ เป็นพระเครื่องแต่ หล่อแบบ พระบูชานะ นี่นะเขาเรียกเนื้อทองสำริดเพราะว่ามีทองคำเนี่ยเกิน 70% ขึ้นไปนะ ครับเนี่ย เป็นพระกรุนะครับ เนื้อสวยมากและพิมพ์ก็สวย มีคาบกุ เนื้อสำริดเนี่ยส่วนมาก ผิวของพระนะครับหรือเขาเรียกว่า สนิม จะเป็นสนิมเขียว และพระเก่าจริงเนี่ยต้องสนิมเขียวออก ฟ้าไปถึงน้ำเงินนะครับ เป็นพระนั่ง ปรางมารพิชัย นะครับ อันนี้แทงตะไบด้วย ก็น้ำหนัก พอสมควร พระชุดนี้ จะแก่ทองคำนะ จะแก่ทองมาก นะ ผมก็เก็บต่อมาจากรุ่นพ่อ พ่อก็ได้มาตั้งแต่รุ่นปู่ เนื้อสวย ครับเนื้อสวย ดูง่าย ครับก็โทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้ความรู้กันแล้วก็ให้ดูเนื้อ ส่วนมากผมจะ <coughs> บรรยาย เรื่องเกี่ยวกับการดูพระ ให้ดูเนื้อ ให้ถึงนะครับ การเป็นมาของพระนั้น ผมก็จะไม่เน้นหรือ พวกตำหนิอะไรต่ออะไรเนี่ยผมจะไม่เน้นทางด้านนั้นผมจะให้ดูเนื้อพระมากกว่านะครับ เพราะเนื้อพระเนี่ย กี่ปีกี่ปีเนี่ยเราดู ก็ไม่น่าจะพลาด เพราะว่า พระทำใหม่ กับพระ กรุ หรือพระที่ทำนานแล้วเนี่ย ผิวเขาออกมาหรือเนื้อเขาออกมาเนี่ย จะไม่เหมือนกัน ถ้า ยิ่งเราล้างให้เห็นเนื้อในเลยเนี่ย ถ้าเรามีพระหลายองค์เนี่ยล้าง ออกมาเนี่ยเราจะเห็นเนื้อใน นะครับเนื้อของพระแท้ๆถ้าเป็นพระเก่า เขาจะ สีจะไม่ เหมือนกันทั้งองค์ นะครับมีหลายสีอยู่ในองค์เดียว ในเนื้อของพระ แต่ถ้า พระใหม่เนี่ย จะเนียน ถ้าล้างนะ จะเนื้อเนียนแล้วก็สี เหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าพระเก่าเนี่ย จำไว้เลยถ้า50 ปีขึ้นไปเนี่ย50-60 ปีขึ้นไป เขาเรียกว่าเกล็ดกระดีนะครับจะมีเกล็ดกระดีแต่ถ้าใหม่เนี่ยทำเกล็ดกระดีไม่ได้เกล็ดกระดีนี้เขาจะขึ้นมาโดย ธรรมชาตินะครับก็ขอฝากไว้ นะครับท่านผู้ชมที่อยากจะ บูชาพระหรือจะ เช่าพระ ก็ให้ดูให้ถ่องแท้